กองอำนวยการอยู่ทางตะเวนตก
ว่าผู้นี้ก็มาจอดแนวนี้เนาะหาเว้ย
บ่ทัน
มันก็สี่ถึง มันก็สี่โค้ง
หอดน้องแล้วนะครับ
มัน
มันสิมีหม่องจอดอ่าวไรข่อยไปพี่เจ้า
โอ้โอ้ยห่างเนี่ยเนาะ
หางเว้ย
แถวห่าง
เดี๋ยวจับได้อยู่หน้าฝายสิบ่พายไปพุ่นบ่
โอนไปบนก็ได้ ขี่ไปเถอะ
รถแล่นอ้อมน้องได้อยู่ซิบ่เจ้าวะ
ได้ บ่ได้เดี๋ยวเขามาติดไปจอด
เออ ไปหำ
ตรงนี้ก็พอใจ
มันมาขวานอยู่พี่ที่ปีนั้น
อืม
ขวานอยู่มองหน้าตื้นๆนี่ โอ้คนบ่เขาบ่มีแพ้เนาะเขาเจ้ายางบานเอาเนาะ
อืม
จอดนี่แม่มันยังหรอวะ
มันลอยลงได้อยู่จักไหม นึกจะใส่เสือ
บ่เสือเสือคนมันถ่วงอันบัตรพันน่ะเอายาก
แม่นเอาอายเขาอีก
อืม
เออยามเฮา
มันมียืนฟังพร้อมกัน
บ่มีฟังหรอก
บ่มีดอก
มีมีมีเดียเดียมีเดีย
เอาก็แล้วแต่ผู้ใดสิถือฟัง
เออนี่เดียเดียไม้เดียโคกเดีย
โอ้ยมันอันนี้มันบ่
ไม่ได้แถวมันบ่
เดี๋ยว
โอ้แถวมัน แค่นี้ดี
สิมายืนฟังจังได บัตรพัน
วัดมันไม่ยืนฟังเนาะ
ตายแล้วทุกตาย
เหมือนรถแล่นอ้อมได้อยู่เว้ย
เอาเขาแล่นไป
ก็เรียนอ่อน
ไปหาเขาไปซะเนาะ นี่เสือก็เป็นขอบอยู่แล้วรถ น้องบันเดือยไก่นะครับพี่น้อง ห้วยวังสีครับ น้องเราอำเภอม่วงสามสิบนะครับ ท่านจอมยุทธกำลัง
ตัวเบียดรับประกัน
ครับป๋าจันครับ ป๋าจันได้ไหนเลขหนึ่งทับหนึ่งครับ
หนึ่งกับหนึ่ง
นี่ของผมได้สามสิบแปดครับทับสี่น่าจะอยู่ใกล้ๆนี่ครับหนึ่งพูดอยู่หัวหน้องพุ่น
หนึ่งทับหนึ่งถ้าว่ารถอยู่
รถจอดอยู่พี่
รถจอดอยู่ที่ ไปอีกกิโลหนึ่ง
ได้ไม้เลขหนึ่งเลย
หมายเลขหนึ่ง โอ้
จับสลากเรียบร้อยครับ
รถรถไม่หุ่นบ่
มีหมอกจอดแล้ว จะยกไปยังไงวะแท้จูงไปเลยป่ะ เอาละครับ บรรยากาศบ้านเดือยไก่นะครับ ตำบลหนองเราครับ อำเภอม่วงสามสิบนะครับ นี่คือหนองห้วยวังสีครับ
บ่ให้เพิ่นเอา
ฉาดแรกครับ
คือบ่ให้เพิ่นเอา
ครับ ก่อนอื่นก็ต้อง
เตรียมพร้อม
แหเอ็ดลงก่อน
กราบขอสวัสดีนะครับพี่น้อง
เตรียมพร้อมแล้ว
อาเซียนแห่ทุกๆท่าน
ไว้เพิ่นเอาแหเอ็นใหญ่ลงเนาะ
ครับที่ได้เข้ามาร่วมนะครับ
วันนี้ส่งทีมงานครับประกวดสอง
ตึกแห่หาปลา น้องน้ำของวัดศรีในมือนี้นะครับ
สองคนครับพี่น้อง อยู่ตันหานี่ตัวหนึ่ง
ครับก่อนอื่นนะครับในนามตัวแทนของบาเดไก
อีกตัวหนึ่งอยู่พูนหัวมุมหนองพุ่นครับ
ในนามตัวแทนของน้องน้ำหอยวัดศรีนะครับก็ต้องกราบขอ
ตอนนี้พยาบาลมันกำลังประกาศ
โอ้ยบ่เห็นผืนหนึ่ง
ยินดีต้อนรับนะครับเซียนแห่ทุกๆท่าน
ว่ามันอยู่นี่บ่นี่พื้นนี่บ่
มันลงไปบ่เห็น
เมื่อวาน
โอ้นี่
นะครับมีเซียนแห่หลายๆท่านนะครับ
น้ำเหล้านั่น
ไอ้เรายานมันเสียเนาะ
ที่ได้เข้า มานอน
เออเนี่ยเนี่ยเราด่าเขาว่าเอ้าคือจังบ่มีแหเก่าเส้นก็ว่า
นะครับในน้องน้ำนะครับในนามตัวแทนของ
เราว่ายอมไหม
พี่น้องชาวบ้านใจก็
บ่เออ
โอ้แห
รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะ
แหเก้าเส้น
เออแหเรา
ครับ ที่พี่น้องเข้านะครับได้
แหเราว่าจังยอมยำต่อย
มาเยี่ยมมายามเนาะนะครับ
ไม่ มันผู้ใดเอาไปใส่
ครับก็คงจะเพราะว่าหลายหลายทางเนาะนะครับพี่น้องเข้ากับ
บ่ดึงออกมาเบิ่งกันที่แรก
ผู้ใดผู้ใดเอาไปใส่
รอคอยมาโดนแล้วนะครับ
จัก
ผู้ใดไปใส่กระสอบ
ผมก็สิรับหนึ่งข้อสามนะครับเด้อพี่น้องเข้านะครับ
เออ
ให้พี่น้องเข้ากับเตรียมความพร้อมครับ
ได้ได้ได้ยับยับออกมาอยู่บ่
ก็ยับมาจังหน่อยของ
หนึ่ง
อยู่หันใกล้ๆกัน
มันมีหมองว่างอยู่แม่นบ่เอาแล้วครับ
สอง สาม
อันย่างลงไปอีกก็ได้ได้
ฉาดแรก จวด
มันสั่นแค่นี้เอง
ครับพี่น้องเข้านะครับนะครับที่เดินทางมา
จวดแล้วครับ เบิ่งฉาดแรกครับ
จากหลายๆจังหวัดครับในมือนี้นะครับได้มาร่วมนะครับกิจกรรม
เอาละครับ
ตึกแห
เอาละครับ
หาปลาน้องน้ำหวยวักศรีบาดไกลนะครับปลาเฮากา
ยังบ่เฮครับยังบ่เฮ
นะครับได้ทำการปล่อยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งมีการเปิดน้องเป็น
ตัวนี้มันแหน้อย
ขั้น
แหน้อย
ล่าสุดนะครับ กับพี่น้องมือนี้นะครับ
เอาอยู่เสีย
เดินทางมา หลายหม่องหลายบอนนะครับหลายจังหวัด
เอาแล้วครับ
นะครับเพราะว่าหลายที่งาน
อืมโอ้แพ้นี่แพ้นี่โอ้นี่นี่
นะครับ เพราะว่าจะเป็นทางเสียซาดนะครับเมื่อคืนก็ได้บอกคุยกัน
แหครับแหดึงครับตึงครับ
ขอบคุณขอบคุณท่านไอ้ไส้นะครับเดินทางมาซอยนะครับมาร่วมนะครับมาทุกปีนะค้รับเพราะว่าจะเป็นทาง
โอ ยคือตัวใหญ่แท้
ย่ายอุดรเศร้า
เบิ่งฟังครับเบิ่งฟัง
นะครับนี่มาทุกปีนะครับก็ถือว่า มือนี้ท่าน พี่น้องนะครับท่านบัตรเดียไกลเฮากันได้เป็นเจ้าภาพนะครับตอนรับพี่ตอนรับน้องเสียแหทุกท่านนะครับ
บ่มีอาญะเลยครับ มัดแรก เออ
โอ้นะครับ โอ้คือหมานะครับว้าว
โอ้ปะนิน
สุดยอดครับสุดยอด โอ้ นะครับ แหเดียวครับพี่น้องนะครับอ่าเนี่ยเบื้องนี้ว่าเป็นเจ็ดแปดโตไปละ
ตัวแหเห็นวานรถ
นะครับ อ่า พี่น้องเข้ากัน ใจเย็นๆครับมือนี้นะครับ
โอ้ติดสาม
อ่าน้องน้ำ
พุ่นสามโตครับพุ่น
ถือว่าพี่น้องเฮานะครับได้มาร่วม นะครับจุดกิจกรรม รวมถึงแหหาปลาน้องน้ำหอยวังสีนะครับบ้านเชียงไก่ก็ถือว่าเป็น
เอาบัตรสองครับบัตรสอง
น้องน้ำน้องไม้นะครับเนาะเริ่มมีการ
นี่ครับพยาเกมสมครับ
พัฒนานะครับเริ่มมีการ
ปึ๊ด ปึ๊ด
ปล่อยปลากันนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องเข้าได้มาร่วม
บ่มีหยังวะ
กิจกรรมนะครับ
พุ่นโอ้ของใหญ่ขึ้นเรือพุ่น
ในส่วน ปีนี้ก็
แหแดงๆนั่น
ใหญ่บ่
เออน่ะของใหญ่นั่น
นะครับบรรยากาศก็หนาวแน่เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ปลาเก่านั่น
นะครับ อ่าก็พอดีกับมีแดดออกมาให้พี่น้องเนาะในช่วงนี้นะครับ
นี่ครับอยู่ในเรือครับเพิ่นกำลังเข้าอยู่ครับ เอาผืนไหมผืนไหมให้เอ็น เอาระเบิดเคยวานสายวีอี พุ่นพุ่นโอ้คุ้มเบาอยู่พุ่น
ดอกแรกดอกแรกถือว่าดีนะครับนะ บางคนก็อาญาเลยนะครับเก็บแพร่เลยนะ อ้าวให้พี่น้องว่าต่อได้เปิดเพลงจะจะน้อยผมสิเขามาหา ฝากพี่น้องติดตามน้องครับทาง YouTube ช่องกองปราบปลา YouTube Facebook ทางเพจทาง TikTok ชื่อเดียวกันครับช่องกองปราบปลาฟิตฮันติ้งทีมขอบคุณครับ
ฮึบ โอ้มักจะเราใส่เกงยีนวันนี่วะ ปลามันน่ะแล่นบ่เหรอ
ปานบ่คือ
เอ้าเพิ่นน่ะเน็ตยังนอนน่ะ โยนซุ่ม ว่าตามบ่เสีย หมานแล้วได้ขอน เสียหมากไว้โดนก่อน
ปลามันบ่ใหญ่คืองวดก่อน
บ่ค่อยมีไผเอาขึ้นเนาะ น้ำมันเลิกอีหลีบ่วะ ห่วยแม่นบ่เสีย <laughs> คือเป็นแนวนั้น มาไว้ซะก่อน เอาหาเส้นลงน้ำ ยังวะ ดึงมือดึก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  กิ้วแหแล้วครับกิ้วแหแล้ว ไปให้ของยังนอนลงน้ำ น้ำสามเมตร กิ้วกิ้ว โอ้ยตัวป่า ตัวนี้ฟังครับ เอาแล้วครับมาลุ้นครับจักโตครับ ลาวขึ้นมาโอ้สองครับครับสอง มีสองสาม สี่ โอ้นี่ครับนี่ สองครับ เออสามโอ้ คุณครับนี่นี่ครับแพ้นี่ห้าครับโอ้โห ตัวหาเส้นลงหาเส้นลง มาจมน้ำ โอ้ปลาบึกนี่รุ่นโลสองโลครับ สองโลกว่า โอ้คุณครับนี่พ่อใหญ่นี่ครับ อันเนี้ย สองครับ โอ้ ได้กันที่หัวหนองอยู่ครับผมแต่ว่าบ่หลายปานใด ผู้ได้ หลายกันหลายครับนี่นี่เจ้านี่ครับ เอาแหลูกหนักวัน เอาอีกแล้วครับ มัดนี่ครับคืนอีกแล้วครับสี่ ไปดูของใหญ่ครับ จักโลจักโลนี่
สิบสามประมาณสิบสามสิบสี่
ได้แล้วสองพัน
ได้แล้ว
จ้าเอาขึ้นได้ป่ะนี่
สูสีขึ้น
เบิ่งกิโลครับ
เอาขึ้นเอียงนี่เด้อเอียง โอเคปล่อย สิบสามครึ่ง
สิบสามโลครึ่ง ชิงรางวัลครับ
บอกว่าสั่งได้เกแล้วที่สามครึ่ง
โคตรโพ่วะ เนาะ เบิ่งอีกตัวหนึ่งครับอยู่ทั้งเรือครับ ปลาน่าจะรุ่นเดียวกันนะครับ โอ้ยม่วนม่วนนั่นก็ได้หลายอยู่ตัวนี้ ม่วนรุ่นโลสองโลเนี่ย ได้หกเจ็ดแม่ผมบ่
ประมาณนั้นแหละ
เออเอามันกันนะ โอ้โหตัวนี้คือพี่กูมูวะ นี่ละสิบห้านี่
เห็นบ่
เออ ตัวแหข่อยมาตุปลาตัวนี้ไว้แน่นี่ ว่าหมาแต่แหเจ้าของโอ้ยบอกนี่แล้วกุกมูนี่ นี่ตัวนี้ใหญ่ ไปไปสั่งไปสั่ง รางวัลที่หนึ่งอย่าเพิ่งดีใจครับ ถึงเนาะ ที่พาอยู่เขาว่า ตามครับ มาเบิ่งมาเบิ่งน้ำหนักปลาตัวนี้ครับ ที่พ่อปลาข้างตะปีนั่นบอกพ่อ อ่า ใส่ละตาสั่งคุณอยู่ใส่
พูดอยู่ ไปจากนี่
รถเครื่องเสียงพุ่น บ่ใส่กระสอบมา โอ้ผุนมองตาสั่งครับ โอ้โหยางแบบไก่เลยครับ ง้อน้อยง้อน้อย ครับท่านจอมยุทธครับ
เป็นยังยังอุ้มลูกไว้นำไหม
ถ่ายรูปเนี่ยเนี่ยเอาข้างๆมันมาเนี่ย
ใหญ่ ใหญ่กว่าตัวนั้นคนว่า
สิบห้าขึ้น
สิบหกกูอยู่
นั่นบ่
ขาข่อยย่างนบกวนไงข่อยได้จักสิบจักสาว
ตาก็ยางน้ำกลนมา
เอาเลยครับท่านจอมครับ อ้าวอ้าวสูสีแล้วครับสิบสามโลสาม
อ๋อสิบสามเครื่องโอ้ยสามก็ตัว
สิบสามโลสาม
เท่าไหร่เท่าไหร่ สิบสามจุดห้านี่ละสิบสามจุดห้า
มันบ่แม่นหรอกสิบสาม
ตัวนี้คือสามสิบ โอ้ย
อยู่นี่สามสิบห้า
แม่นอยู่
จุดหกได้สามสิบห้า
สามจุดหก
ได้ได้
สามจุดห้า
ตรงนั้นมันมีสิบสามจุดห้าจะนี่อันหนึ่งนี่
มันเลยครึ่งไปอยู่ดอก
นักเสือกก็จัก
มันเลยครึ่งไปอยู่ดอกเสือกมันก็พอ
สิบสาม อ๋อไงสิบสามเกิน
สิบสามจุดหกกิโล
สิบสามกิโลเนี่ยคันโลละ
น้อยก็ได้
มาตะบ้านไหนพ่อ บ้านไหนครับ
สีเกตครับ
สีเกตอีกแล้วโอ้ติดมัด
ศรีสะเกษมาดังกูมู
แซงเบาละไปแล้วเนาะ
สาม
เท่าไหร่พยาบาลพยาบาลเท่าไหร่
มาอีกแล้ว
สิบหก
อ้าวไม่อย่างนอกก่อนป้าฟ้าบ่นอกมา
แซงเบาละไปจนใดครับ
กระหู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 
ซื้อลงสู่ประมงเลย
เจ็ดโลเจ็ดโล
อยู่ไหนน่ะนี่ หายังไงสอบ
ได้บ่ได้บ่ถ่ายไปนะ
เจ็ดโล
ไปไป
รางวัลที่
ไป